นะครับ จริงๆคานตัวอื่นมัน ก็มีที่เขา เล่นๆกันอยู่ แต่มันมาแพ้ทางเรื่อง การตลาด การดูแล เบื้องหลังนี่แหละ เพราะว่าอุปกรณ์มันเสริมมันน้อยกว่า ก็เรียกว่าตัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับการวางคานสำหรับรถกระบะแนวออฟโรดในเมืองไทยนะ เรียกคาน VX80 คือคนจะเล่นรถพวกนี้นะครับ จริงๆนะต้องใจรักอย่างเดียวนะ คือถ้าจะเล่นระดับวางคานแล้ว อย่าแต่งเอาหล่อเลย เพราะคุณหมดไม่ต่ำกว่า 200,000 200,000 สมัยนี้จริงๆแล้วยังจะหาได้ไหมก็พูดยากนะ ลำพังคานอย่างเดียวเนี่ยนะ สมัยก่อนนะ 5-6 ปีที่แล้วก็ซื้อกันอยู่เกือบแสน ตอนนี้มันทะลุแสนไปแล้วนะ เฉพาะคานนะ ยังไม่รวมค่าวางค่าแปลงค่าอุปกรณ์อย่างอื่นล้อยางอีกไง ผมว่ายุคนี้ไม่มีทางต่ำกว่า 200,000 จะทะลุด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยบางคนใช้วิธี มาช้อนซื้อตามรถมือสองเวลาเขาปล่อยมาเนี่ยนะ 200,000 แก่ๆปลายๆนี่หายากทะลุ 300,000 ทั้งนั้นนะฮะ ก็ยังถือว่าคุ้มอ่ะนะเขาก็เล่นกัน แต่พูดตรงนะมันใช้เงินขนาดนี้ต้องคนชอบจริงๆนะ ไม่งั้นเราก็เล่นรถธรรมดาขับ2ก็ได้หรือขับ4โรงงานมาแล้วก็มาใส่ชุดยกเอา นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเขาเรียกอะไร ถ้าคนชอบรถกระบะแนวออฟโรดเพราะว่ามันยกสูงมันก็ดีนะ จะขับในเมืองนอกเมืองมันได้หมดแหละ เข้าเขาเรียกอะไรเข้าป่าเข้าไร่แบบธรรมดาทางลูกรังปกติ มีเนินมีชันหน่อยโอเค ไม่ถึงกับเขาเรียกอะไรอะเข้าไปในป่าดงดิบอะไรขนาดนั้นโอ้มีหินมีต้นไม้ขวางอันนั้นคือเข้าไปแบบเข้าไปอุทยานไปลุยน้ำตกอันนั้นต้องระดับวางคานครับ